ช่วงคอมเมนต์แนะมา วันก่อนนะครับผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ในคลิปที่ผมรีวิวตัว ดิออนนะครับ แล้วบังเอิญไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับพี่เต้ยใส่ Red Monster กับแม่เหล็กเคลื่อนย้ายครับโหดกว่าเซตนี้มากล้มได้วิกก็ได้ต้องหาทำสามารถดักฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ turn สามสิบได้เลยถ้าทอยก่อนโหโหโหดกว่าอย่างนั้นเหรอ
Are you sure about that?
ラッシュの速さ比べか。
เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับว่าจะโหดจริงหรือเปล่าหรือแค่ขี้ฟันนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะผมเข้าใจ combo มันอยู่นะแต่ว่า
เล่นก่อน
ผมไม่ค่อยชอบใช้ Red Monster กับตัวละครที่ตกหัวมุมแล้วไม่มีอะไรอ่ะนะครับนะแต่ว่า combo นี้ก็โหดนะครับมันสร้างเมืองบ่อยทำให้มีโอกาสปลูกเมล็ดพันธุ์ได้เยอะขึ้นนะครับอ้าวฝั่งตรงข้าม auto ไปแล้วช่างมันครับไม่เป็นไรนะเราจะ one turn ให้ดูครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
โอเค
เลือก พื้นที่ที่จะอวยพร
skill warp ออกครับสวยงามมากโอ้โหดูดล้มได้เลยปะเนี่ยทำไมเซตนี้โหดอย่างนี้ครับ
เจ๋งอะ
มาตรงนี้แล้วก็สร้างสามหลังครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
turn เดียวถึงกับปลูกผักได้เลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่มัน combo อะไรกัน
double สิบ
เลมอเตอร์ออกดีนะ
เลือกพื้นที่ที่จะอวยพร
เฮ้ย มันออกดีเวอร์ไปปะ
เจ๋งอะ
โอกาสออกแค่ห้าสิบนะสำหรับเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เซตนี้
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ชนะเลยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
Amazing มากเซตนี้ไม่อยากจะเชื่อโอกาส warp แค่ห้าสิบนะออกโคตรดีเลยครับคือ combo เนี้ยมันจะสามารถสร้างเมืองได้สี่ครั้งต่อหนึ่งการทอยสี่ครั้งนะครับทำให้โอกาสออกเมล็ดพันธุ์มันสูงมากนะครับแต่ว่าใช้เลมอนเตอร์ต้องมีจี้สลับหลุมดำไม่ก็มุดหลุมนะครับถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะครับคอมเมนต์นี้ผมให้ผ่านครับ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ย เซิร์ฟเกาหลีไม่มี Red Monster ครับ เราเลยอาจจะคิดว่า เฮ้ย เป็นมุมโหดสุดแล้ว แต่เซิร์ฟเรามี Red ครับ Red ตัวทำลายสมดุลของเกมนี้นะครับ
มาดูกันว่า
เจอตัวเดียวกันเลยขอทอยก่อน สวยงามครับ
ทอยลูกเต๋าเลย
โอ้โห กินนิ่มอ่ะ เอาแล้วครับ Red Monster แสดงอิทธิฤทธิ์แล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
เอาแล้วไง นี่แหละครับ Red Monster ของจริง warp ไหม
พื้นที่ที่จะอวยพร
ไม่ warp ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ก็ถือว่าสร้างเมืองได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะอยู่นะ นี่เขาจะเล่นเกาะอย่างนั้นเหรอ
หก
ใช่ด้วยนะครับเขาจะเล่นเกาะนะ
มาถึงสายรุ้ง
แต่ว่าเมื่อกี้เขาโดนผลักเราจับนะครับ แต่ว่า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จี้เครื่องบินออกนะครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะ
เก้า
จี้เครื่องบินอันนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ดวง
แต่ออกดีเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับ เขามุ่งมั่นมากในการจะเล่นเกาะให้ได้นะครับ แต่ Red Monster เราหมดอายุแล้ว เหม็นเขียวมาก ผมทอยอะไรดีล่ะ เบิ้ลสี่ได้ไหมครับ เออ
สี่
เบิ้ลได้สักทีนะครับ เอ้า ชนะแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
ชนะแบบนี้บ่อยมากนะ ที่แบบเมล็ดพันธุ์มันอ่อนแล้วก็ชนะเลยนะครับ เซตนี้มีข้อเสียอย่างเดียวเลยนะ Red Monster อยู่กับเราแค่สอง turn นะครับ หลังจากนั้นลาก่อนนะครับ Red Monster หมดอายุ เซตนี้มันดีตรงที่ว่ามันสามารถล้มละลายได้ด้วยนะครับ ขอ warp หน่อย เนี่ยเห็นปะครับ
ที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
combo หนึ่งอ่ะมันจะสร้างสองเมือง แล้วทีเนี้ย
รางวัล
ทำให้โอกาสออกเมล็ดพันธุ์เนี่ยสูงขึ้นมากนะครับ
สิบสอง ที่ที่
เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามเขามี skill นี่นี่ skill เมืองงอก แต่โอกาส สี่สิบ อย่าไปกลัวนะครับ
สาม
ขออย่างเดียว warp ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
ไม่ออก ชื่นใจ อื ม โอเค ผมไม่ค่อยอยากอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คเพราะว่ากลัว skill เขาออกนะครับ
สิบสอง สิบสอง
แต่ว่าเซตนี้มันจะใส่จี้อื่นไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า
มา
มันต้องใส่ประมาณนี้นะครับ
สี่
ช่องที่ว่างอยู่ช่องนึงต้องใส่
จะย้าย
พวกมุดหลุมอะนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่งั้นถ้าเราเจอหลุมดำดักจุดสตาร์ทเหม็นเขียวเลยนะครับ เราไปลงลีกกันครับ อาทิตย์นี้ผมยังไม่ได้ลงเลย ผมยังไม่เคยไปถึงเก้า win เลยครับ ไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ว่าช่วงนี้กลับมาเล่นเยอะอยู่นะครับ ตั้งแต่ตัวนี้มานะ ตัวดีออนเนี่ยเล่นเพลินมากครับ
ดูกัน จะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่
โอ้โห ทำไมต้องเจอตัวนี้ด้วย มันมี skill เมืองงอก โอกาส สามสิบ อันตรายมาก สามสิบ เนี่ย
สิบสอง
รอเขาทอยครับ โอเค เบิ้ลสองไม่ได้นะ ดูก็รู้นะครับ
ตาฉันแล้ว
skill warp ไม่ออก ไม่เป็นไรครับ
สิบสอง กรุณาเลือกพื้นที่
อืม มาตรงนี้ดีกว่านะครับ
กรุณาเลือก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกสวยงามครับ ดูตรงนี้
พิธีมอบรางวัล
เฮ้ย เจ๋งดีนะเซตนี้นะครับ เจ๋งดีครับ
สุดยอด
ไม่ยอมอย่างนั้นเหรอ ได้เลยครับ
พื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยเบอร์สี่
สี่
ขอแค่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เลมอนเตอร์ สวยงามครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
โอเค รู้แล้วครับ สวัสดีอ่ะ ผมเล่นอยู่ครับ
พิธีมอบรางวัล
<laughs> ที่ไม่ตอบเนี่ยผมเล่นอยู่
สุดยอด
โอเค ชนะแล้วครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โหดกว่าเซตที่ผมแนะนำอีก เอาจริงๆนะครับ เซตของผมอ่ะที่แนะนำไปอ่ะ ถ้าเจอพวกโดมแมวเหมียวอ่ะ เล่นโคตรยากครับ แต่ว่าเซตนี้มันสามารถล้มได้ด้วยนะครับ แล้วเมล็ดพันธุ์เรามันก็ขึ้นไปเรื่อยอ่ะ เราสามารถดูดเขาได้เลยนะ ทั้งๆที่เราสร้างเมืองคนละแถวกับเขาอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เออ ถ้าเมล็ดพันธุ์ไปงอกข้างๆเขาอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเจอเดวิลซินนะครับ เราได้ทอยทีหลังอ่ะ
สิบสอง
ผมเบื่อตัวนี้นะ มันชอบเด้งไปเด้งมาเด้งดูดเด้งดูดนะครับ มันเป็น combo ที่ basic นะ แต่มันโหดมากครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยเห็นปะเด้งเสร็จก็ warp นะครับ อย่าเบิ้ล โอเคครับ skill warp ไม่ออก ทอสิบสองไปก่อนครับ อย่าออกแปดก็พอนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลือกพื้นที่ที่จะเปิด
ออกไหมออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูดเขากันครับ นี่ดีออนเรากลายเป็นสายล้มไปแล้วเหรอครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผมทอยเบอร์สองสี่ โอเค
สอง
เอาจริงๆไม่แก้ทอยเบิร์สี่ครับ มันออกเบิร์สองนะ อ้าว skill ดูดไม่ออกซะงั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ยังมีอีก
ตาฉันแล้ว
เอ้า จะบอกว่ามีอีกหนึ่งโอกาส แต่ว่าเลมอนเตอร์ไม่ออกแถมทอยห้าไม่ได้
เลือกพื้นที่ที่จะ
ไม่เป็นไรครับ เราดูดมา
ทีมอบ
ติดป้องกันนะครับ ทอยห้าไม่ได้ซะงั้นน่ะ
สิบสอง
เซ็งเลยครับ แต่เราไม่กลัวเขานะ เรามีโล่ครับ แล้วเราก็มีหมวกป้องกัน เราจะไม่กลัวเขาดูดเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โอ น่ากลัวจังเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้เป็น skill อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ skill นะครับ ผมนึกว่า warp ออกนะ
กรุณาเลือก
โอเค สวยงามครับ
มอบรางวัล
โทษที หมวกหลุมดำทำอะไรผมไม่ได้อะ
รางวัล
ผมมีสลับหลุมดำอะครับ
เย้
ขอวิกละกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เซตนี้เจ๋งมากครับ ผมเปลี่ยนเซตแล้ว ผมว่าเซตนี้ the best นะครับ คอมเมนต์นี้เอาไปเลยสามหัวใจครับ นะ หัวใจหนึ่งไม่พอครับ อีกสักเกมสองเกมมา เล่นเพลินมากครับ วิกไม่ได้ก็ล้มได้นะ ถือว่าดีมากครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
บางทีจะวิกนะ แต่ว่าล้มได้ซะก่อนนะครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอเค เราไม่กลัวหลุมดำอ่ะ นะครับ ชิวๆ มีทั้งโล่ทั้งสลับหลุมดำครับ แต่ถ้าสลับหลุมดำไม่ออกก็เหม็นเขียวนะครับ
มอบรางวัล พิธีมอบรางวัล ที่ที่จะย้าย
เมล็ดพันธุ์โอเคครับเห็นปะ เมล็ดพันธุ์มันจะออกดีมากครับ เพราะว่าเราสร้างเมืองเยอะมาก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
ไม่วาร์ปนะครับไม่เป็นไร ทอยเก้าสิบเอ็ดครับ
เก้า
เมล็ดพันธุ์ออกหน่อยก็ดีนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล สร้างแลนด์
เมื่อกี้เราวาร์ปไหมอ่ะ น่าจะวาร์ปนะ ดู turn เดียวดี
กรุณาเลือก
ฝั่งตรงข้ามแบบ
จะย้าย
what is this ไม่เข้าใจคืออะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิครับ คือต่อให้เขาทอยสิบได้อะมันก็ติดผักเราครับ ฝ่ายตรงข้ามแบบยอมแพ้แล้วดูดิเขาไม่อยากเล่นแล้วครับ
Double สิบสอง
คอมโบนี้มันโหดเกินไป
เจ๋งอ่ะ เจ็ด
เห็นปะเขาเล่นแบบไม่มีความหวังแล้วเอ้า มันดักได้ครั้งเดียวเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำไมเดินผ่านน่ะ อย่าบอกนะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก แต่ก็เข้าใจได้ครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เป็นเรื่องปกติของเกมนี้นะ เพื่อนอย่าวางหลุมดำครับเรามีสลับหลุมดำ แล้วเราก็มีโล่ครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ชิวจุงเบยชนะแล้ว ผมบอกเลยนะตอนนี้หลายๆคนน่าจะปวดหัวมากครับ จะใส่หมวกกันวิกดีหรือว่าจะใส่ป้องกันดีวะ ใส่ป้องกันไปเจอไอริน เจอตัวดิออน พอใส่กันวิกไปเจอนาเดียนะครับ ไม่รู้ว่าจะกันอะไรดีแล้วอ่ะนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โห เจอลูลูเบลงั้นเหรอ
ทอยลูกเต๋าเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย เหม็นเขียว เจอในสิ่งที่ไม่อยากเจอที่สุดแล้วครับ แต่ถามว่ากลัวงั้นเหรอ No ไม่กลัวเบอร์สองครับ ออกสี่ อย่าขโมยผมเลยได้โปรดไอ้ขี้ขโมย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เกมนี้ ต้องล้มครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอ้า ผมเลือกผิด เกมนี้ผมจะเล่น victory เฮ้ย ไม่ใช่เล่นล้มครับ ดูดิ มาขโมยรัวๆเลยอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
คือบางทีมันก็ออกดีไปนะ ขโมยเนี่ย
พิธีมอบแลนด์
แล้วดูโดนแมวเหมียวครับ มันออกสองรอบแล้วอะ
Double สี่
ฝ่ายตรงข้ามมีป้องกันสองรอบ ได้อยู่นะ อ้าว เมื่อกี้โล่เราไม่ออกเหรอ อ๋อ เขาบังคับเชิดนะครับ ถึงว่าโล่หายไปไหนนะครับ อ้าว ระวังโดน โดนผลักกอดนะ โดนไปดิ เป็นไงล่ะครับ
แล้ว
โดนผลักเรากอด
สี่
ผมน่าจะเบอร์สิบสองอ่ะ ผมเล่นพลาดแล้ว
เสี่ยงดวง
โอ้โห เหม็นเลยครับ ผมเล่นพลาด ผมกัดเบอร์สี่ไง แต่ว่าเบอร์สี่มันเสี่ยงมากนะครับ
Double สองเจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
งานหยาบเลยเกมนี้
Double
โอ้แล้วนี่ก็เบิ้ลอะไรนะครับ ถามจริง ถอยแป๊ก
สาม
เออ เลมอเตอร์ไม่ออก ไม่นะ คอมโบเขาออกด้วยอ่ะ โดนดูดแน่เลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าเชิด อย่าเชิด เชิดหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
ไม่น่าเชิดนะเมื่อกี้ ต้องลมเขาครับมา สวยงามครับเลมอนเตอร์
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิด
ขอดูหน่อย
วัน
ติดหมวกป้องกัน ลืมไปเลย ว่าเขามีหมวกป้องกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ที่ที่จะย้าย
เดี๋ยวเราจะปลูกผักให้ได้ เบอร์สอง
Double สอง พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ขอวาร์ปได้ไหมครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออก
มาร์ค
เหม็นเขียวแล้ว เราทอยอะไรดีล่ะ เบอร์สอง โอเค
สองกรุณาเลือก
เราว้ามาตรงนี้ครับ
ตาฉันแล้ว
ความหวังของเรานะ คือสร้างเมืองครับ
Double แปด
แล้วทำไมมันต้องเบิ้ลด้วยล่ะเพื่อน
เปิดพิธีมอบรางวัล
มันดูดเขาไม่ได้รู้ไหม
พิธีมอบรางวัล
เอ้า หมวกป้องกันเขาไม่ออก นี่แหละครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบที่หลอกลวงเรานะครับ
ยอด เสี่ยงดวง
แต่เราติดเกาะ ประเด็นเลยเราติดเกาะครับ
Double สิบสอง
ทำไมฝ่ายตรงข้ามต้องกดอีโมเยอะแยะด้วยผมไม่เข้าใจนะ
สิบสอง
เฮ้ย อย่าเพิ่งวีคเพื่อน
ห้า
อ้าว เบิ้ลสองไม่ได้ ถอยแป๊ก เอาไงครับ จะสู้ต่อไหม หรือจะขายเมืองครับ
ตาฉันแล้ว
ยังสู้อย่างนั้นเหรอ
เสี่ยงดวง
ได้อยู่ครับ ได้อยู่มา ตอนนี้ไม่มีหมวกป้องกันแล้วนะครับ ขอแค่เขาอย่าเบิ้ลน่ะ ทอยแป๊กไปเลยครับ สวยงามครับ ผมรู้สึกว่าเราเนี่ย ทอยสิบ สิบเอ็ดดีกว่า
สิบเอ็ด
โอเค ผลักออกครับ แต่จริงๆเราควรทอยสิบนะ แล้วดูดเขาให้ล้มนะครับ
ห้า
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไม่ถึง
ตาฉันแล้ว
เราทอยอะไรดีล่ะ สิบสอง
เก้า
ออกเก้า
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
กลิ่นไม่ดีแล้วครับ มาอยู่ตรงนี้นะ
Double สิบสอง
เขาเบิ้ลอีกแล้ว ทอยแป๊กหน่อยครับ ทอยแป๊ก
สี่
โอเค เขาวิกใช่ไหมครับ เล่นพลาดไม่น่าเลย น่าจะดูดก่อน ถ้าดูดก็จบแล้วป่ะ อีกสักเกมหนึ่งครับมา เจอนาเดีย
มาดู
ขอแค่อย่ามีโดแมวเหมียวครับ โอเค สบาย ผมบอกเลยสบายครับ ผมน่าจะวิกก่อนนะ
Double สิบสอง
ขอแค่เขาอย่าเด้งจนเวอร์ไปก็พอครับ นี่ไง มาถึงก็เด้งเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ทอยเบิลด้วย ตอนนี้เขามีเงาเยอะแล้วอ่ะ มีหนึ่งเงาอ่ะ
ห้า
ล้มยากนะ ไอเงามันเนี่ยน่ารำคาญมากครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้มีสองเงาแล้วก็
แล้ว
ไม่ล้มแล้วนะครับ เราวิกดีกว่า
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
แต่ก็ขอดูหน่อยละกัน
ทีมมอบรางวัล
ตีหมวกป้องกันนะครับ
พื้นที่ที่จะย้าย
โอเคเมล็ดพันธุ์ออกดีมาก
สร้าง
ถอยเบิ้ลสี่ครับ
สี่ พื้นที่ที่จะย้าย
โอเคเมล็ดพันธุ์ออกรัวๆครับ นี่แหละครับของจริง ดูเมล็ดพันธุ์สิครับ
ที่ที่จะย้ายตาฉันแล้ว
เต็มไปหมดเต็มไปหมดเลยชนะแล้ว
ที่ที่จะ
ดูดีกว่าเซตที่ผมเล่นเยอะเลยอะนะครับตอนแรกผมว่ามันก็ไม่ว้าวมากนะ พอมาเล่นจริงๆเออ โหดจริงๆครับ
มาดูกัน
โอ้โหเจอตัวที่ไม่อยากเจอที่สุดเลยครับ
ได้เล่นเป็น
คือเลนเนี่ย มันมี skill สร้างนะครับ โอกาสห้าสิบห้าสร้าง landmark ด้วยอ่ะ
สี่
ต้องล้มเขาให้ได้ครับ อย่าเบิ้ล โอเค
ตาฉันแล้ว
สิบสองครับ
สิบสอง
เราต้องดูดเขาให้ได้
กรุณา
มาม่าขอดูดหน่อยครับ
ตาฉันแล้ว
สิบสองครับ ไม่นะออกเก้า โอเค ขอดูหน่อย ไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
เหม็นเขียวมากเลยครับ
สอง
โอ้โหโดนซื้อต่อ
เจ๋งอะ
อย่าเด้ง เด้งก็ได้นะ สะสมเปอร์เซ็นต์มาตั้งเจ็ดสิบแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตาฉันแล้ว
พอสิบสองครับเหมือนเดิม
สิบสอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคครับ โอเคสวยงาม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ผมสร้างผิดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่น fail ครับเมื่อกี้ผมควรสร้างเมืองข้างหน้าเขาครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้โหเลมอเตอร์ไม่ออก ไม่เป็นไร
สอง
ผมมีโล่อยู่ครับ มีป้องกันด้วย ระวังนะเดินผ่านผักเราอ่ะนะครับ นั่นแหละโดนผลักไปครับ
ตาฉันแล้ว
ถึงจะไม่แพงนะแต่ว่าป่วนนะครับ เราทอยสิบได้ไหมครับ สวยงามมากที่เบิ้ล
กรุณาเลือก
แต่เขามีโล่แฮะเคลียร์ยากอ่ะ
ทีมมอบ ทีมมอบรางวัล
เอ้าดูดไม่ถึง
ตาฉันแล้ว
ผมนับช่องผิดเหรอแต่ช่างมันครับ คอสิบสอง
สิบ
ออกสิบนะครับ
ใช้การป้องกัน
โคตรแพงเลยนะ ขอวาร์ปได้ไหม วาร์ปไม่ออกนะครับ โล่แล้วก็ไม่มีนะครับมีแต่ผัก แต่ได้อยู่ครับเขาติดผักเรา เขาเดินแบบเสี่ยงมากเลยอ่ะเขาลืมเหรอครับ
สร้างแลนด์
ว่าเรามีผักอยู่ โอเค
สร้าง
สวยงาม มาตรงนี้ครับ
ป้องกันพิเศษ
ไม่ เราจะทอยเจ็ดให้ได้ครับ โอเคสวยงามครับ เลนแล้วไงอ่ะใครกลัวถามจริง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
เซตนี้นะครับผมบอกเลยนะโคตรเก่งครับถือว่า perfect มากเลยนะครับนะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่แนะนำกันมานะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ใครที่มีจี้ประมาณนี้ลองจัดตามดูได้นะครับ keyword ของมันก็คือเลมอนเตอร์ กับแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายนะครับอีกช่องหนึ่งอ่ะควรจะเป็นมุดหลุมนะ ไม่ก็สลับหลุมดำนะครับเพราะว่าถ้าเจอหลุมดำดักจุดสตาร์ทเลมอนเตอร์เล่นไม่ได้ครับ นะมันจะเล่นยากไปครับแต่ว่าถ้าเราได้ทอยก่อนก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ก็มีไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะพวกมุดหลุมทั้งหลายนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดได้นะครับปุ่มแดงๆนะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนนะบ๊ายบายครับ